ศิละปะเนี่ยสวยงามแต่บางครั้งก็น่าเกลียดหรือดูไม่เข้าใจโอ้นั่นไงใช่ไหมละ่ะอะไรนะ่ะดูฉันสิฉันทำหน้าแบบเดียวกับภาพนี้เลย <laughs> ไร้สาระนะ่ะดูเธอสองคนสิคิดว่าพวกเธอดีนะเพื่อไงภาพมีชีวิตด้วยเดี๋ยวฉันจะสอนให้พวกเธอรู้จักศิลปะเองอว้าวฮะทำไมเรามาอยู่ที่นี่เนี่ยสีสันเต็มไปหมดเลย ใครจะรู้ว่าภาพวาดนั้นทําแบบนี้ได้เธอรู้เลยไหมฉันชอบมันฉันดูดีมากว้าวฉันก็ด้วยเยี่ยมไปเลยเฮ้ย hey! สนใจฉันตรงนี้หน่อยสิยินดีต้อนรับสู่โลกของศิลปะถึงเวลาท้าทายพวกเธอแล้วอย่างแรกคือชาเลนจ์วาดรูปอู้แน่ตื่นเต้นจังมาลองกันเถอะถึงเวลาของชาเลนจ์สุดท้ายแล้ว ชดากระต่ายกระต่ายน่ารักจังนี่เป็นฉากเล่นที่ดีที่สุดเลยมาเริ่มกันเถอะกระต่ายกระต่ายกระต่ายต้องวาดให้สวยที่สุดฉันต้องวาดวงกลมตรงนี้และเลขสองด้านล่างวาดเส้นตรงด้านขวาแล้วก็ถึงเวลาวาดหูดวงตาจะต้องมีตาดำและขนตาด้วยต้องมีจมูกและปากด้วยนะน่ารักจังที่นี้ก็ส่วนตัวต้องไม่ลืมหางและเท้าด้วย กระต่ายก็มีบางอย่างให้แท้แควรอดอยากให้เธอเลยกระต่ายน้อยดูเหมือนกระต่ายที่มีความสุขแล้ววาดไงให้ดีที่สุดนะเออรู้แล้วฮะอะไรเนี่ยหักซะละดีนะที่มีดินสออีกแทง่งแท่งนี้ก็หักเลยเนี่ยไม่เอานะน่างหงุดหงิดสมาร์ทเลยโอเค เ็นอันนี่ใช้ดินสอใหญ่แทนก็ได้ไม่มีทางที่หัวดินสอนี้จะหักแน่ถึงเวลาวาดกระต่ายที่น่ารักที่สุดแล้วฉันรู้ว่าดินสอใหญ่คือทางออกหมดเวลาแล้วเชิผลงานได้บ้าจริงฉันยังว่าไม่เสร็จเลยดยซํำเอาล่ะอันนี่กับเมดิสันภาพของพวกเธอเป็นไงบ้าง ไม่ดีสารกระต่ายน่ารักมากอันนี้อะไรอ่ะไม่ใช่กระต่ายนี่ว้โอ้ยโอ้ยหัวฉันสมทุวแล้วบางอาจหัวเราอยอภาพฉันสร้างเหอะอย่างนั้นกระต่ายฉันก็ปลอดภัยรูปแรกที่เราจะแข่งกันนะหรอแมวพวกเราชอบแมวค่ะพวกมันน่ารักสุดๆไปเลย าสาวๆเรากำลังวาดรูปอยู่นะฉันจะวาดแมวลายสลิดดีไหมนะอยู่นิ่งๆน,นะเจ้าตัวเล็กนี่เป๊ะหรือ,อยังนะมันต้องแบบนี้สิฉันอยากให้สัดส่วนเป๊ะที่สุดก็ยังไม่เป๊ะอยู่ดีนี่อาจจะได้ผลนะใช้ขนกระจุกนึง ฉันใส่แว่นตาป้องกันเรียบร้อยแล้วไหนมาดูที่ฉันคำนวณสิเยี่ยมอย่างที่คิดเลยอันนี้ทำอะไรอยู่นะ่ะผลออกมาแล้วมันคือสิ่งที่ฉันสงสัยมาตลอดข้อกันทีกับวิทยาศาสตร์ถึงเวลาอาร์ตอารกันแล้ว หมดเวลาแล้วหรอขอดูรูปของพวกเธอหน่อยจ้าไม่ต้องเขนินแน่ว่าสวยมากจะไม่ดิสัน Could <you> please? ฝีมือดีมากเลยนะฉันจะสอนให้ว่าวาดยังไงเริ่มด้เริ่มด้วยคำค <K _> ว่าแคปแล้ววาดส่วนอื่นๆต่อจากตัวอักษรเธอระบายสีเพิ่มได้นะ อย่าลืมหน้าแมวด้วยล่ะเติมรลดลายหน่อยก็ดีเหมือนกันเลยใช่ไหมห้องทำทันบนเหรอใช่<อ>ฉันมาถูกทีแล้วละ่ะอ๋อกดเต็มไปหมดเลยต้องลงมือคัดแล้วล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยตั้วพวกนี้จะไหวเหรอเนี่ย ขาดเป็นชาติแน่เลย mm hmm. โอ้ตายแล้วเธอดูแย่มากสงสัยต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตไม่นะ mm hmm. ดูมือของเธอสิ mm hmm. โอ้อย่าให้มันเกิดขึ้นกับฉันเลยขอร้องมีทางออกสินะ่าเดี๋ยวนะนั่นใครอ่ะยังมีอีกคนเหรอเนี่ย mm hmm. เขาหาันมาแล้วเวยด้วย เียนจนแก่เลยเหรอเขียนจนตายเลยเหรอนี่มันฝันร้ายชัดชัดฉันต้องรีบแล้วก่อนจะกลายเป็นคนแก่หรือโครงกระดูกไปซะก,ก่อนเดี๋ยวนะคิดออกแล้วอย่างแรกต้องมีปากกาแล้วก็ต้องมีเทปกาวเลือกลายส,สวยๆก็ได้นะพันเทปรอบๆปากกาสองจุดมาลองกันดีกว่า ดูสิเขียนได้3ามแถวในคราวเดียวเลยฉันมีฉลาดจังพร้อมใช้งานแล้วเขียนได้3ามประโยคในครั้งเดียวใช้งานดีซะด้วยเสร็จไปแล้วสองคำดูสิว่าเสร็จเร็วแค่ไหนเสร็จเรียบร้อย ไปเลยจ้าทันบนไปดีกว่าไม่อยู่ติดทำเลยหนึ่งสองสามเริ่มจากแพนเค,ค้กอิโมจิรูปอุนจินี่ก่อนเลยทุกคนฮันน่าดูจะมั่นออกมั่นใจมากกับสิ่งนี้เริ่มได้ ดูเหมือนสาวๆจะเอาแป้งแพนเค้กไปใส่ไว้ในขวดเพื่อให้ง่ายต่อการบีบฮันน่าดูมุ่งมั่นมากจริงๆตรงกันข้ามกับอลิซซึ่งดูชิลมากนี่มันสโนว์แมนหรืออะไรน่ะชักสงสัยแล้วสิว่ามันจะออกมาเป็นอะไรกันแน่อย่าโกรธนะอลิซแต่ของฮันน่าดูเข้าท่ากว่านะแต่อย่างน้อยอลิซก็กล้าลองใช้สีสันที่สดใสได้ไม่เลวเฮ้ยของฮันน่าดูดีจังบางทีฉันน่าจะลองเติมสีน้ำตาลดูบ้างนะ ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนขึ้นแล้วฉันว่าพวกเธอคงจะไม่ทำแพนเค้กไหมกันซะก่อนนะว้าวอลิสกำลังเติมสีเพิ่มอีกแล้วไม่สิลงสีทับที่หน้ามันแบบนั้นโอเคได้เวลาพลิกกลับแล้วนี่หละได้เวลาความจริงจะปรากฏแล้วของเธอต้องเหยื่อแน่ๆอลิสของฉันต้องเลิศแน่ๆเออเออมันดูไม่ค่อยดีเลยแฮะว้าวแพนเค้กอะไรจะน่าเกลียดขนาดเนี้ยทีนี้กลับของเธอดูสิฮานะ่า ระวังด้วยนะโอ้โหดูดีสุดๆเลยอะขนาดอาลิซยังยอมรับเลยว่าฮันนาทำได้เจ๋วจริงๆเย้รอบนี้ฮันนาชนะค่ะท่านผู้ชมโจทย์ต่อไปรูปอีโมจิร้องไห้สุดฮิตโอ้เราคุ้นกับอีโมจิตัวนี้กันดีก็เราพิมพ์ส่งหากันบ่อยๆว่าไหมระหว่างว่ารอบนี้ตอนจบคงจะไม่มีใครต้องร้องไห้ออกมาจริงๆนะน่าสนใจดีนี่ทั้งคู่เริ่มต้นได้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย และอลิซก็ดูจะใส่ใจรายละเอียดได้มากกว่าคู่แข่งของเธอนะแต่ตอนนี้ก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้ทั้งนั้นต้องรอดูตอนจบพร้อมกันทีเดียวโอ้ของเธอดูน่ารักจังเลยอลิซฮนันนาน้ำตามันไม่ใหญ่ไปหน่อยหรอระวังนะฮนันนาดูเหมือนสีของเธอใกล้หมดแล้วแต่บางทีอลิซอาจช่วยได้นะถ้าร่วมมือกันทําอะไรก็สําเร็จไปหมดทุกอย่างระวังนะฮนันนาดวจมูกก็ลงไปติดกันพอดีอ่ะอุ้ยขอโทษจ้ะโอเคฮนันนามาดูผลงานของเธอกันดีกว่าโเอ้ยขาดซะแล้ว เอาลาประกอบมันเข้ามายังคงดูออกอยเป็นรูปอะไรใช่ไหมและตอนนี้ถึงเวลาแสดงผลงานของเธอแล้วอลิสพลิกได้เฮ้ยสุดยอดไปเลยดูเหมือนของจริงเป๊ะดูเพอร์เฟกมากเลยอะ่ะจริงไหมคุณกรรมการเอมิลี่อลิสชนะอย่าไม่ต้องสงสัยค่ะเธอสามารถวาดเลยนแบบฉันได้ไหม รู้สึกเหมือนจะวาดตัวเอ็มเลยโ้าวน่าสนใจฮะอะไรมั่นใจหรอว่ารู้สึกแบบนั้นจริงๆอะไหนดูซิว่าจะรู้อันนี้ไหมอืมฉันว่าฉันทำได้นะดูเหมือนว่าทุกๆเส้นที่แคลาวาด อลิเวียจะวาดมันต่างออกไปเลยเธอวาดอะไรของเธอนั่นอ่ะแล้วเธอจะทำไม่ล่ะเออเธอทีไหนดูซิว่าจะรู้อันนี้ไหมรู้ไหมเอ่ยเฮ้อันนี้เธอวาดอันนี้ใกล้เคียงสุดแล้วมั้งพร้อมเปรียบเทียบหรือยังว้าวเพียงกับปิกัสโซวาดภาพหมาฉันเลย สาบ,บานได้ว่าฉันไม่รู้เลยว่าเธอวาดอะไรแบบนั้นอิไม่รู้เลยว่ากระดาษจะบางมากอุ๊บฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าในน,นี้มันหนาวหนาวน่ะใส่ซะสิดีขึ้นเนาะเก่าไปคืออะไรนะชาเลนจ์ Challenge ที่สองคือวาดหัวใจมันต้องออกมาดีแน,น่ๆนฉันพร้อมสุดๆถึงเวลาใช้อุปกรณ์วาดรูปสามอย่างพร้อมกันแล้วฉันมีทั้งสอย่างและสามารถวาดสามเส้นในทีเดียวได้ ทีนี้ใช้ดินสอวาดเงาที่แถวด้านบนสุดก่อนเราก็ใช้ขอตต้นบัดถูให้กลืนกันอีกครั้งโอ้เยี่ยมดูดีสมัทเลยฮึม hmm. วาดหัวใจยังไงดีนะเอ้ oh, ดูแล้วไม่ไม่ด้เรื่องแนะ่หรือว่าจะเป็นไม่ไม่ด้เรื่องเหมือนกันโอ้เดี๋ยวขอตัวช่วยดีกว่าโชคดีที่ฉันหิ้วปุ่มช่วยเหลือไปไหนมาไหนด้วยแค่กดลงไปแล้วรอความช่วยเหลืออ้ยเยสเธอต้องช่วยได้ ไงคุณจิตรกรช่วยวาดชาเลนจ์นี้แทนฉันที่สิชาเลนจ์ Challenge ครั้งนี้คือต้องวาดหัวใจนะคะอ๋อได้เข้าใจแล้วของกล้วย,ยเลยหัวใจเป็นคอนเซปต์ของความรักเราจะเขียนคำลงบนกระดาษแทนสำหรับขั้นต่อไปคือวาดวงกลมตรงนี้และอีกวงตรงนี้ทีนี้เราจะเปลี่ยนมันให้เป็นผลงานชิ้นโบแดง แต่และตัวอักษรจะกลายเป็นมืออย่าลืมใส่แขนให้ด้วยนะที่นี่วาดเส้นเหมือนซี่ล้อรถด,ด้านในวงกลมและแน่นอนเราต้องวาดร่างกายด้วยเราวาดผมให้ดูดีขึ้นไปอีกต้องไม่ลืมส่วนเสื้อผ้าที่เหลืออย่างกระโปรงเราวาดขาด้วยนะที่นี้ก็ถึงวเวลาตกแต่งเสื้อผ้าละแล้วลเรียบร้อยที่นี้ความรักก็เกิดขึ้นแล้วว้าวราโวบราโว,าวขอบคุณนะ ด้วยความยินดีฉันกลับไปทำงานก่อนนะโอ้ฮะ oh, huh? ไม่อยู่ได้ทำเลยงานของแอนนี่สวยมากภาพของฉันก็ต้องใช้ตัวช่วยเพื่อให้สวยขึ้นบ้างแล้วอู้ oh, อยากรู้จังว่าใครมาช่วยพระเจ้าช่วยไม่อยากจะเชื่อเลยบิลลี่ไอริชมาช่วยฉันแล้วใช่ฉันเองไง ah! ฉันเป็นแฟนตัวยงเลยค่ะโอเคน่ารักมากเดี๋ยวฉันช่วยเอง นั่นบิลลี่ไอริชตัวจริงเหรอไม่มีทางมีเธอเหรอโทรจริงๆเสร็จแล้วล่ะไปก่อนนะไม่อยากเชื่อเลยว่านั่นคือบ e ิลลี่ไอริชอะใื่ไหมล่ะน่าทึ่งมากถึงเวลาโชว์ผลงานแล้วเดี๋ยวเธอมาแค่ลายเซ็นเนี่ยนะสุดยอดไปเลยเจ๋งที่สุดเลยอู้บิลลี่ไอริชเอาเอบวกไปเลยไมิดิสัน Oh, ความรักของเธอดูดีมากเลยแอนนี่